ครับผมสวัสดี FC เพจเน้นฮาไม่เน้นปลานะครับผมวันนี้นะครับ Cool Zaa นะครับ มาขอแรงเชียร์นะครับเดี๋ยววันนี้จะออกหมายนะครับที่จังหวัดอุดรธานีก็คือเขื่อนห้วยหลวง จริงๆจะเดินทางช่วงเย็นนะครับผมไปนอนที่นู่น อาจจะเลาะ ริมฝั่งตีปลาช่อนเป้าหมายก็คือ ตามหาชะโดนะครับไปกับทีมงานสายตำจอกเช่นเดิมนะครับท่าบ่อ สิ่งที่ Cool Zaa จะเตรียมไปนะครับผมก็จะมีนะครับคันเบ็ดนะครับ สองคันนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปงัดชะโด หนึ่งคันแล้วกัน เป็นของ โอ ทู นะครับผมตัวนี้ weight อยู่ที่สิบ ยี่สิบห้านะครับผม เป็นของค่าย โอ ทู Twilight นะครับผม ยาวหกฟุตตัวนี้ คันค่อนข้างแข็งนะครับผม นะครับ ตัวที่สองนะครับผม ปลาช่อนหวานๆ <laughs> KASTKING หกฟุตนะครับผม ตัวนี้ weight อยู่ที่ หกสิบสองนะครับ พร้อมกับรอก KastKing นะ เดี๋ยววันนี้ Cool Zaa จะใช้รอกนะครับตัวใหม่ด้วยนะครับผมของ KastKing นะครับ เป็นตัวสีดำ เป็นสปาร์ตคัตพัทนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเอาไปงัดชะโดพรุ่งนี้จะมีตัวมีแต้มไหมไซส์จะใหญ่ขนาดไหน <laughs> เนาะก็เหมือนเดิมนะครับผม ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ฝากเชียร์ด้วยแล้วกันพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้อาจจะเรียกน้ำย่อยด้วยการเลาะหาปลาช่อนถ้าฝนไม่ตกก่อนนะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณ บ่ายสองนะครับบ่ายสองเดี๋ยว Cool Zaa สักประมาณบ่ายสามครึ่งเดินทางใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงไปถึงหมายก็น่าจะประมาณสี่โมงครึ่ง อาจจะเลาะตีริมฝั่งหาปลาช่อน ถึงประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ออกเรือนะครับผม ก็เช่นเดิมนะครับผมนอกจากขอกำลังใจ FC แล้วนะครับในการล่าหาชะโดพรุ่งนี้ ก็ฝากเหยื่อด้วยแล้วกันนะครับผม สามขุนพลนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับก็มี กบซอมบี้นะครับผม นะกบซอมบี้เป็นเจนสองนะครับผมตัวนี้ลดจุดด้อยเพิ่มจุดเด่นเน้นได้ตัวนะครับพิสูจน์มาแล้วนะครับผมทั้งช่อนทั้งชะโดเอาอยู่นะครับผมตัวนี้นะครับ weight อยู่ที่เจ็ดกรัมนะครับความยาวอยู่ที่ห้าเซนนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับห้าเซน แต่ว่ากัดแล้วเนี่ยไม่พลาดนะครับวัดทะลุทุกตัว ตัวที่สองนะครับผมเป็นคลาสสิกกบ ตัวนี้อยู่ที่ สามจุดห้า เซนน้ำหนักห้ากรัม นะครับตัวนี้ก็พิสูจน์มาแล้วนะครับผมปลาช่อน ซัดกระจาย <laughs> ช่อนต้องจบด้วยกบคลาสสิกนะครับผมและตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นพลังกบจิ๋ว ตัวนี้ Cool Zaa มาย่อลงอีกเหลืออยู่ สองจุดห้า เซนนะครับผม ย่อลงแล้วมันก็ฟิตขึ้นนะครับเนื้อยางแนบกับตัวเบ็ดเกสรเบ็ดได้ดีเบ็ดที่ Cool Zaa เลือกใช้ก็คือเป็นเบ็ด บี เค เค นะครับเบอร์สองนะครับอันนี้เบอร์สองความยาวอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับผม ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับจัดโปรโมชั่นนะครับผมสี่ตัวนะครับช่วงนี้เหลืออยู่แค่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเฉพาะกบซอมบี้ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับผม คลาสสิกกบเก้าสิบบาท นะครับ ตัวพลังกบจิ๋วตัวละหกสิบห้า นะครับผมสองตัวเกินสองร้อยแน่นอนเกินแน่นอนประมาณสามร้อยรวมค่าส่งแต่ Cool Zaa มาจัดโปรโมชั่นให้เหลืออยู่แค่สองร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีได้สี่ตัว พลังกบครอบจักรวาลสามตัวจบนะครับผมงานปลาช่อนงานปลาชะโดนะ ครับผม ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับพรุ่งนี้นะครับผมอย่าลืมติดตามผลงานนะครับ Cool Zaa ก็จะออกหมายเขื่อนห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีพร้อมกับ นะครับผมคันเบ็ด ราคาถูกนะครับตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทส่วน โอ ทู นะครับผมก็ หลักพันต้นๆนะครับผม Cool Zaa ก็ทุกคลิปที่เห็นก็จะเป็นทไวไลท์นะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไปงัดชะโดพร้อมกับรอก KastKing นะครับสปาร์ตคัตพัดสีดำนะครับปกติ Cool Zaa ใช้ถ่ายคลิปก็จะเป็นสีเหลืองเนาะรอบหกนะครับผมความพิเศษของ KastKing ก็บอกไปแล้วนะครับเป็นระบบกันฟู่สองระบบหน่วงเม็ดลาแล้วก็หน่วงแม่เหล็ก โอเคนะครับผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับที่จะมาบอกกล่าววันนี้นะครับผม ก็ขอแรงเชียร์แรงใจนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่อุดหนุนเหยื่อนะครับผมและสินค้าอื่นๆที่ Cool Zaa ได้นำมารีวิวแล้วก็ขายในเพจ นี่ตอนนี้ที่ Cool Zaa ใส่นะครับเป็นเสื้อนะครับเป็นรุ่นสองนะครับผม แค่มือแกจับคันก็เป็นเพื่อนฉันแล้วนะครับผมเน้นมิตรภาพนะครับผมเราตกปลาเราไม่มีชนชั้นจะสีไหนจังหวัดไหนภาษาไหนแค่มือจับคันก็เป็นเพื่อนกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุดหนุนที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองเสื้อตัวนี้เข้ามาก็ตอนนี้อยู่ที่ ลายผลิตแล้ว เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เอาไปใส่นะครับผมไม่เกินอาทิตย์หน้านะครับพร้อมกับสกรีนชื่อนะครับชื่ออาจจะเป็นฉายาในวงการ fishing ให้ทุกคนเลยนะครับผมเนาะ รุ่นนี้ก็จะสีสัน colorful หน่อยจัดจ้านนะครับผมใส่แล้วมีพลังเนาะโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับ Cool Zaa ขอกำลังใจนะอย่าลืมนะครับกดติดตามเพจเน้นฮาไม่เน้นปลาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ